สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาพบกับข่าวสารของทีมรักกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังข่าวสารแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้หลังตลาดซื้อขายนักเตะปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ไม่ได้มีดีลซื้อนักเตะเพิ่มเติมนะคะ ก็จะขอสรุปตลาดในซัมเมอร์นี้ของทีมเรามาเล่าสู่กันฟังเลยละกันค่ะสำหรับนักเตะที่ย้ายเข้าก็มีดังนี้นะคะ แจ็คกิลิต หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จากแอสตันวิลล่า สกอตคาสันแบบไร้ค่าตัวจากดาร์บี้เคาน์ตี้ และเกกี้ เก้า ล้านปอนด์ซื้อล่วงหน้าจากฟูมิเนนเซ่ค่ะ ส่วนนักเตะที่ย้ายออกก็มีค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ กุนอาเกโรย้ายแบบไร้ค่าตัวไปบาร์เซโลนา เอริกกาเซียย้ายแบบไร้ค่าตัวไปบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันนะคะ แจ็คแฮริสันค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์ไปลีดยูไนเต็ดนะคะ ลูคัส เอมเมซ่า สิบเอ็ด ล้านปอนด์ไปโวฟบวก อังเคลิโย สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ไปแอเบไลซิกนะคะ อีวาน อีลิก หก ล้านปอนด์ค่ะ และเฟลิก เอนเมซ่าย้ายแบบไร้ค่าตัวไปโวฟบวกนะคะ ส่วนนักเตะดาวรุ่งที่ปล่อยยืมไปก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ยันเคลเอเลล่ายืมตัวหนึ่งปีไปเอสปันยอน เคลาดิโอโกเมสยืมตัวหนึ่งปีไปบาร์ลี ทอมมี่ดอยยืมตัวหนึ่งปีไปฮัมบวก ปาโบลโรเมโนยืมตัวหนึ่งปีค่ะไปคิโรนา คาริโอซาเมนโตยืมตัวหนึ่งปีไปคิโรนา แพทริกโรเบิร์ตยืมตัวหนึ่งปีไปทัวร์ เอริกพาเมอร์บราวน์ยืมตัวหนึ่งปีไปทัวร์ ฟิลิปเซลเลอร์ยืมตัวหนึ่งปีไปทัวร์เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงอิซ่ากาโบเร่ก็ยืมตัวหนึ่งปีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเทเลอร์ฮาร์วูดเบลิสยืมตัวหนึ่งปีไปที่อันเดเลดเยโบอา อามันควายืมตัวหนึ่งปีไปแอคคิงตันสแตมลีย์ เจมส์แทฟฟอร์ดยืมตัวหนึ่งปีไปแอคคิงตันสเตลลียานคูโตยืมตัวหนึ่งปีค่ะไปบรากา เบนไนท์ยืมตัวหนึ่งปีไปครูซอเล็กซานดรา แมตต์สมิธยืมตัวหนึ่งปีไปที่เฮาซิตี้ อาริยาเนตมูริตยืมตัวหนึ่งปีไปอาดานา เอมิสปอร์ มาลอสโมเรโนยืมตัวหนึ่งปีไปเดวี่คอทาย ฟิลิป สเตวานโนวิชยืมตัวสองปีไปฮิเรนวีน มอร์แกน โรเจอร์ยืมตัวหนึ่งปีพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปบอลมัด และโคอิตาคุระยืมตัวหนึ่งปีพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปชาวเก้ศูนย์สี่ อันฟาดิยงกูไร้ค่าตัวไปกานาดา คัลลัมดอยยืมตัวหนึ่งปีไปซันเดอร์แลนด์ อเล็กซานเดอร์โรเบิร์ตสันยืมตัวหนึ่งปีไปลอสเคาน์ตี้ ไคเวิร์ดอากิล่ายืมตัวหนึ่งปีไปลอมเมล ลูอิส ฟิโอรินียืมตัวหนึ่งปีไปลินคอนซิตี้ และกาวินบาซูนูยืมตัวหนึ่งปีไปบอลมัดค่ะ ส่วนรายได้เพิ่มจากเจดอนซันโชได้ส่วนแบ่ง สิบ ล้านปอนด์จากแมนยูไนเต็ดนะคะ รวมถึงแมนซิตี้ใช้เงินไปเพียงแค่ สี่สิบห้าจุดแปด ล้านปอนด์สำหรับตลาดนี้นะคะ และนักเตะที่เป๊ปบอกมีชื่อขอย้ายสี่ราย สรุปก็คือขอสู้ต่อกับทีมนะคะ แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง พอใจไหมคะสำหรับช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ของเรา สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็มาวิเคราะห์กันถึงว่าคุ้มไหมกับการที่ฟีฟ่าบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นขึ้นแท่นเป็นทีมที่ใช้งบเสริมทัพมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ นะคะ โดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็คือทีมที่ใช้งบเสริมทัพมากที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ โดยได้ดึงตัวนักเตะมาใหม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ส่วนอันดับสองนะคะ ได้แก่เชลซีค่ะ จากอังกฤษตามด้วยบาร์เซโลนาจากสเปนอยู่ในอันดับที่สาม ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงและเรอัลมาดริดก็ติดโผมาอยู่ในอันดับที่สี่และที่ห้าตามลำดับนะคะ ขณะที่ยอดรวมของการเสริมทัพระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ จากทุกสโมสรทั่วโลก ฟีฟ่าก็ระบุว่าอยู่ที่ตัวเลข สามพันห้าร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ค่ะ และมีการจ่ายค่าเอเย่นนักเตะรวมถึง สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็งานเข้าจนได้ค่ะสำหรับเมนดี้ก็ถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียวต้องนอนคุกรอสู้คดีทางเพศ โดยรายงานล่าสุดนะคะเบนจามินเมนดี้แบ็กซ้ายแมนซิตี้หัวใจหล่นถึงตาตุ่มไม่คิดว่าชาตินี้จะต้องนอนในเรือนจำนะคะ หลังจากตกเป็นจำเลยในข้อหาทำร้ายร่างกายและล่วงละเมิดทางเพศ เพราะคิดเสมอว่าตัวเองจะได้สิทธิคุ้มครองพิเศษที่สโมสรต้นสังกัดวิ่งเต้นช่วยเหลือค่ะ รายงานจากซันสปอร์ตบอกว่ากองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกตั้งข้อหาว่าทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิง สาม คนในรอบ สิบ เดือนที่ผ่านมานะคะ รวมถึงข้อหาฟ้องร้องข่มขืนกระทำชำเราอีก สี่ หน โดยได้ขึ้นศาลให้ปากคำที่ศาลแขวงนัดแรกเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ทำให้ระหว่างที่คดียังไม่ถูกตัดสิน เมนดี้จะต้องถูกคุมขังยังเรือนจำ เอช เอ็ม พี Uncott ในท้องถิ่นเมอร์ซีไซด์ โดยแม้ถูกจัดให้อยู่ในคุกประเภทสอง แดน วี ไอ พี ของเหล่าคนดังนะคะซึ่งไม่ได้ปะปนกับนักโทษที่โดนโทษหนัก แต่นั่นก็ทำให้เมนดี้อกสั่นขวัญแขวนเป็นอย่างมาก โดยแหล่งข่าวก็บอกว่าเมื่อเมนดี้ไปถึงเรือนจำ เจ้าหน้าที่พัสดีก็มาอธิบายว่าเขาจะโดนคุมขังในแดน วี ไอ พี เพื่อความปลอดภัยของเขา หมอนั่นถึงกับขวัญกระเจิงเมื่อเห็นลูกกรงเหล็ก แล้วนึกไปต่างๆนานาว่าต้องร่วมห้องขังกับใคร เจ้าตัวไม่มีความสุขต่อเรื่องที่เกิดขึ้น นับเป็นประสบการณ์ที่น่าเกรงขามต่อเขาจริงๆค่ะ ซึ่งตลอดการดำเนินคดีทางแมนซิตี้นะคะ ก็สั่งแขวนเมนดี้ไม่ให้ข้องเกี่ยวกับสโมสรแบบไร้กำหนด จนกว่าจะเคลียร์ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์หรือรับโทษครบแล้วนะคะ อันหนึ่งเวลานี้ในโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter นะคะ ก็มีการปล่อยคลิปเมนดี้นะคะ แอบช่วยตัวเองหลุดออกมาจนภาพลักษณ์ของเมนดี้นั้นยากที่จะกู้กลับมาได้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะเราก็ไปคุยกันถึงสองตำนานผู้ยิ่งใหญ่อย่างแวงซองกอมปานีและดาบิดซิลบานะคะซึ่งตอนนี้ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้เปิดตัวรูปปั้นของทั้งแวงซองกอมปานีและดาบิดซิลบาสองตำนานของสโมสรบริเวณหน้าสนามเอทิฮัดสเตเดียมให้แฟนๆได้ชื่นชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทั้งสองตำนานต่างก็ยอมรับว่าซึ้งใจสุดๆค่ะที่สโมสรได้จัดทำรูปปั้นและเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สำหรับกอมปานีนะคะอดีตกองหลังกัปตันทีมจอมแกร่งของเรานั้นได้ลงสนามให้กับซิตี้ยาวนานถึง สิบเอ็ด ซีซั่นโดยเป็นกัปตันทีมถึง แปด ปีค่ะพร้อมพาทีมคว้าแชมป์ลีกหนแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง หลังจากนั้นนะคะก็ยังพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก สาม สมัยแชมป์ เอฟ เอ คัพ สอง สมัยและคาราบาวคัพอีก สี่ สมัยค่ะซึ่งดาบิดซิลบานะคะก็มีส่วนร่วมในจำนวนนี้ด้วยทางด้านกอมปานีได้กล่าวว่าผมไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รับการยอมรับจากสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เลยภรรยาของผมมาจากแมนเชสเตอร์ลูกๆของผมก็เกิดในแมนเชสเตอร์พวกเขาสามารถกลับไปที่นั่นแล้วเห็นสิ่งที่เป็นตัวแทนความสำเร็จของพ่อและนี่คือสิ่งที่ผมไม่สามารถอธิบายได้ครั้งแรกที่ผมเห็นรูปปั้นผมแทบไม่เชื่อเลยว่ามันใหญ่ขนาดนี้แต่อีกครั้งนะผมเป็นคนตัวใหญ่มันก็แฟร์ดีนะโดยเฉพาะท่าทางนั้นสำหรับผมแล้วมันมีความหมายอย่างยิ่งค่ะส่วนทางด้านของซิลบานะคะก็ได้กล่าวเสริมว่าการได้อยู่กับซิตี้เปลี่ยนชีวิตผมผมภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันและผมรู้สึกถึงอารมณ์ที่ได้รับการยอมรับแบบนี้ครั้งแรกที่ผมเห็นรูปปั้นนั้นผมรู้สึกดีนะผมคิดว่ามันเหมือนตัวผมรูปปั้นนี้แสดงให้เห็นถึงแนวทางการเล่นที่ผมชื่นชอบผมชอบท่าทางที่ช่างปั้นเลือกมามันทำให้ผมนึกย้อนไปยังช่วงเวลาเหล่านั้นที่ผมลงเล่นในสนามและเป็นเวลาที่ผมต้องมองหากองหน้าค่ะสำหรับทั้งกอมปานีและซิลบานะคะก็จะอยู่ในใจของพวกเราชาวแมนซิตี้ตลอดไปนะคะ เรามาปิดท้าย อี พี นี้กับข่าวดีนะคะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศว่าได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอดิสันเรียบร้อยแล้วค่ะทำให้เจ้าตัวจะต้องอยู่เฝ้าเสายาวกับสโมสรไปจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะโดยสัญญาฉบับใหม่นี้บวกค่าเหนื่อยเพิ่มและบวกระยะเวลาเพิ่มไปอีกหนึ่งฤดูกาลค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเอดิสันค่ะและหลังจากที่ได้เซ็นชื่อลงนามในสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอดิสันก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ง่ายมาก ผมไม่อยากไปเล่นที่ไหนอีกแล้ว การได้เป็นส่วนหนึ่งในชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และคว้ารางวัลทุกปี มันคือสิ่งที่นักฟุตบอลต้องการ และมันคือโอกาสที่ผมได้รับที่แมนซิตี้ พวกเรามีผู้จัดการทีมที่โดดเด่น การได้ทำงานร่วมกับเขาเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาชีพค้าแข้งของผม และผมก็กลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น พวกเราประสบความสำเร็จมากมาย และมั่นใจว่าเรายังสามารถที่จะนำความสำเร็จมาสู่สโมสรได้อย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้อีกด้วย สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับรู้ข่าวสารของทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ